สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั้งฝั่งไทยหรือฟังลาเนาะหละก็ต่างประเทศเนาะมื้อนี้เนาะเฮากัสิมาเบิ่งรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ารถรถคันนี้แม่นรถจักเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคันนี้มันก็คือแบบเงินข่อยเองเนาะไฟหาเองเนาะจากน้ำพักน้ำแห้งของข่อยเองเนาะข่อยเลยซื้อรถมือจองเเนาะมันมือหนึ่งบ่ได้มือหนึ่งแบบสามหมื่น่นเนาะสามหมื่นไป มือซองในหมื่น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 ปลายเนี่แหละมือซองที่เขาซองมื่นบนแต่มือซองยังไม่ไหมเนาะพอม่นเป็นเนาะเป็นรถจักรซึ่งรถคันนี้กับแม่ได้จากเครือจากแขงของขันขันหน่อยเองเนาะได้จากเครือจากแขงของข่อยเพราะว่าข่อยเฮ็ดข่อย้างมาเนาะข่อยเก็บเงินที่ปีพวกเพื่อข่อยเสียดายเนาะเพราะว่าพลระของคนเฮามันบ่ได้คือกันเพอพลระของคนเฮามันลายเนาะ ต่างคนต่างมีผลประโยชน์ต่างแต่มันขึ้นอยู่กับคนว่าใครสิเก็บได้ดีเนาะใครสิเก็บเงินเนี่ยประหยัดได้ดีเนาะมันถือสิขึ้นกับคนเนาะเงินเนาะเพราะว่าตอนนี้ข้าพเจ้าก็เลยได้ซื้อรถเนาะได้ซื้อรถจากเพื่อสะดวกสบายในการไปกันมาฮะท้องถ่อท่องเที่ยวสิไปลี่นยังก็ต้องเพิ่งพาใส่หมูอะไรแบบนี้ปกติเนี่ยไปไปจะขี่รถกับหมู่คนเนาะ เวลาปีลลินยังเอากระจาน้ำมันรถให้ืมูเขาจังสี่นะถึงเอาไปน้ำกันได้แต่ว่ากะหูแต่ว่าเวลาอยาปีลลินยังกขาผู้ศึกแบบอยากเคลื่อนอยากอายเนาะเพราะว่ารถเขามาตลอดเนาะอย่างจังสี่นะก็เลยแบบมีแหงจูงใจเนาะมือน,นั่นก็เลยว่าเออต้องเก็บเงินประหยัดซื้อรถตัวเองมันจะง่ายมาจัางสี่นเนาะนแล้วความฝันนั่นก็สำเร็จเนาะพ่อแม่พี่น้องแทบบุญักษ์เสืออะไรต่อไปกะ ทีต่อไปคท่าน,นมีเงินมีกล้ามกะอยากซื้อรถใหญ่บุรีรัมยเนาะผมไม่สนองแต่ตอนนี้ครับเอาซทำนี่ก่อนเอาบาดเก่าทีนึงรถรถคันนี้ก็เป็นแบบของเขาเนาะเขามาขายทิ่มมีนังสื้อยังครบสุดเนาะหมื่นหมื่นหมื่นปลายนี่แหละหมื่นเจ็ดเนาะหมื่นเจ็ดเขาขายแต่ว่าเขา,ขาต่อรองเขาต่อรองได้นองเขาเนะาะครับเขาลดให้หมื่นหาน่น มื้ออาหารเนี่ยก็โอเคแล้วเนาะพอมเป็นน้องราะว่าเงินเงินเดีี๋ยวน้มันมันก็คือเครือขูดแล้วเนาะเงินมันอันนี้สูงลายเงินกีน่หอมัละกามันกระสะดวกสบายให้เองเวลาอย่างเมื่อบ้านในยังนะจะเวลาต้องเที่ยวไปให้ไปชวนนะก็มีรถของตัวเองเอาไปเบิรงกันเลยเนาะพอม่นเป็น้องเนาะหน่วรถมันที่เป็นแบบใดเนาะ รถจักรนี่เป็นแกย่ยนเมาพี่พาพ่อแม่ไปนองเบิกเนอรถแตรงแตรงนี่พ่อแม่ไปนองเน้นๆเนาะนี่เนาะพ่อ,มอพแม่ไปนองเนาะรถคันนี้แหล,ล Honda. Honda นะรถฮอนด้าฮอนดาคันสีแดงมันจะเป็นแบบ มาเตอเนาะเขามาขายในแต่ว่าคนบุกเบิองเราอยู่ทีรถเองแต่ว่าก็มี่อ้ายเรามาเบิองกันเออเราวารถดคันนี้มันยังใส่เดย์อยู่เด้เพราะว่าเขาใส่เขาใส่ปีปลายเดย์เขาใส่เราว่ารถดคันนี้มันยังดีอยู่ให้น้องซื้อรถเราว่าเพราะว่าโอกาสแบบนี้มันโบดีมีนะโอกาสแบบนี้มื่อได้มีบ่อยๆคนเรื่องนะไปลองนะนีระสไตล์สังกันยังดีเอยเนาะ จากน้อยเฮาลองสตาร์ทลิ้นเลงไปไี่น้องเนาะสตาร์ทมันก็ยังได้นาะจากมันบ่ก,กับมือเนาะหน่อยบอ่ซังยังยังดีเนาะเนี่ยไปหนอนะ่อยนึงยังดีนะตัวนี้เขามันเพลหรือครับว่าเขาใส่ไม้เสือมันกระแตกน้อยนึงนี่นะเสือข้างไหนโคบรถเลยมันแตกน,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 น้อยนึงเสือเขาไม่ใช่หรือ นี่คือน้ำพักน้ำแหงของของข่อยเองเนาะคอยหาเนี่ยละครัคืนนี่ก็คือความภาคภูมิใจบาดกาหนึ่งเนาะที่ข่อยประสบผลสำเร็จเนาะได้สึกรถเป็นของตัวเองเนาะนี่พ่อแม่เนาะเขาลองเขา,าลองมาสตาดริเนเออเนาะ นี่เนาะพอไมเป็นอล่องเนาะนี่ต่อไปเฮากาชิปิดคลิปทำนี่ก่อนแล้วเด้อแต่ถ้ามีคลิปใหม่จะมาอัปเดตเอาสิขอจบคลิปทำนี่ก่อนเนาะ